ต้นไม่โตแต่ก็ไม่ตายนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงทุเรียนเล็กนะครับ แคระแกร็นนะครับ ไม่ยอมโตนะครับ มันจะมีสาเหตุจากอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมารู้สาเหตุกันก่อนนะครับ ทุเรียนเล็กแคระแกร็นนะครับ ก็จะมีสาเหตุอยู่ สี่ ข้อด้วยกันนะครับ ที่ผมเจอมานะครับ สาเหตุที่หนึ่งนะครับ ก็คือเกิดจากต้นพันธุ์ของทุเรียนนะครับ ต้นพันธุ์ของต้นทุเรียนเนี่ย ไม่สมบูรณ์นะครับ หรือว่าไม่ดีนะครับ ข้อที่สองเกิดจากน้ำนะครับ เกิดจากน้ำที่เยอะเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือ เกิดจากดินของเรานะครับ ว่าดินของเราเป็นดินแบบไหนนะครับ เหมาะกับการปลูกทุเรียนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือ เกิดจาก วิธีการปลูกนะครับ การที่เราไม่ได้เตรียมต้นก่อนลงปลูกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาไล่คุยกันทีละหัวข้อนะครับ จากหัวข้อที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มจากหัวข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ที่เราพูดถึงนะครับ ก็คือความสมบูรณ์ของต้นนะครับ ความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยครับ ต้องมาดูกันนะครับ ถึงวิธีการเลือกต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ที่ดีเป็นยังไงนะครับต้นพันธุ์ก็มีอยู่หลายแบบเหมือนกันนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ ก็ บางคนนะครับก็จะใช้วิธีการคือซื้อต้นที่ต้นเสียบยอดที่เขาใส่ถุงเพาะชำมาแล้วนะครับ หรือว่าบางคนนะครับก็คือปลูกเมล็ดทุเรียนบ้านหรือว่าทุเรียนป่านะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนยอดเป็นทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ ก็ได้เหมือนกัน อันนี้นะครับผมขอพูดแค่เฉพาะที่ว่าต้องไปเลือกต้นพันธุ์จากแปลงที่เขาเพาะชำขายแล้วพามาปลูกนะครับ เราก็ต้องเลือกต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ก็เดี๋ยวจะลง รายละเอียดแค่เล็กน้อยนะครับสำหรับการเลือกต้นพันธุ์นะครับ ก็คือให้เราเลือกต้นที่ว่าโคนใหญ่นะครับ ใบเขียวยอดตูมนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าต้นพันธุ์ ที่ลักษณะเด่นดังกล่าวนะครับ ก็คือ เป็นต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ โอเค ทีนี้พอผ่านเรื่องต้นพันธุ์มาแล้วนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของน้ำนะครับ เรื่องของน้ำนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนกันก่อนนะครับ ว่าต้นทุเรียนเนี่ยชอบน้ำแบบไหนนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ก็เป็นพืชที่ชอบความชื้นนะครับ แต่ไม่ชอบแฉะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุเรียนก็เลยไม่ได้ชอบน้ำเยอะน้ำขังนะครับ แต่ถ้าน้ำน้อยเกินไปก็ตายนะครับ ทีนี้ เหตุผลที่ทำให้ทุเรียนแคระแกร็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะครับ ก็คือการที่เราให้น้ำเยอะเกินไปนะครับ การที่เราให้น้ำเยอะเกินไปเนี่ยทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยครับ รากของเขาไม่สามารถหายใจได้นะครับ ทีนี้เขาก็จะไม่แตกรากใหม่นะครับ ต้นไม่โตแต่ก็ไม่ตายนะครับ ต้นไม่โตแต่ก็ไม่ตายนะครับ
ต้นไม่โต แต่ก็ไม่ตายนะครับ
คือการให้น้ำเยอะเกินไปสำหรับการให้น้ำน้อยเกินไปนะครับ การให้น้ำน้อยเกินไปเนี่ยจะทำให้ยอดไม่แตกใหม่แล้วก็ใบเหี่ยว ใบมีลักษณะเหี่ยวเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่ตายแต่ก็ไม่โตนะครับ อันนั้นก็คือน้ำ น้อยเกินไปนะครับ วิธีสังเกตว่าน้ำน้อยหรือน้ำเยอะเกินไปนะครับ ให้เราใช้ตัวเราเองเนี่ยครับไปแคะดูหรือว่าแกะดูว่าตรงนั้นนะครับ ส่วนที่โคนต้นทุเรียนเนี่ยเปียก หรือว่าแฉะเกินไปหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็คือส่วนของเรื่องของน้ำนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของดิน ดินนะครับก็ เหมือนที่กล่าวนำไปแล้วเมื่อเมื่อเรื่องของน้ำนะครับ ว่าทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะใช่ไหมครับ ทีนี้การที่ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะเนี่ยมันจะมีลักษณะดินที่ทุเรียนชอบอยู่ หนึ่งถึงสอง อย่างนะครับ ที่ทุเรียนชอบนะครับ ก็คือลักษณะที่ทุเรียนชอบอันที่หนึ่งเลยก็คือดินร่วนปนทรายนะครับ อันนี้ทุเรียนจะเหมาะสมกับการปลูกทุเรียนมากที่สุดนะครับ แล้วก็ อันดับที่สองที่ทุเรียน ที่สามารถปลูกทุเรียนได้แล้วก็ได้ผลดีนะครับ ก็คือดินร่วนลูกรังนะครับ ดินนะครับ ดินลูกรังนะครับ ทีนี้นะครับทุกคนนะครับที่ปลูกทุเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกดินที่จะปลูกได้นะครับ ก็คือดินที่สวนเราเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนเราก็ไม่สามารถกำหนดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือเราต้องมามาทำดิน ปรับดินมาทำดินปรับดินเพื่อให้ ดินเนี่ยเหมาะสมกับการปลูกทุเรียนของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ที่สวนบนควนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นดินเหนียวลูกรังนะครับ ดินเหนียวนะครับ ไม่ใช่ดินร่วนนะครับ ดินเหนียวลูกรังเนี่ยมันจะมีข้อเสียก็คือมันจะขังน้ำมันไม่สามารถที่จะระบายน้ำออกได้ดีนะครับ ซึ่งมันเลยทำให้สวนบนควนเนี่ยมีต้นทุเรียนที่แคระแกนอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มีอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นะครับ ก็ ทางสวนบนควนก็ได้มีวิธีแก้ปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวในส่วนเรื่องของดินนะครับ ผมจะ แยกย่อยออกไปอีกคลิปหนึ่งซึ่งจะคุยให้ละเอียดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆฟังว่าดินเนี่ยที่ดีแล้วก็วิธีการปรับดินเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาถึงข้อที่สี่นะครับ ก็คือวิธีการปลูกนะครับ วิธีการปลูกนะครับอ่ามันก็มีหลายสูตรหลายตำรานะครับ แต่ว่าสำหรับวิธีการปลูกที่ว่าผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้จาก คนที่เขามีประสบการณ์มานะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ ทดลองแล้วก็ทดสอบมาแล้ว เป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปีนะครับ ในสูตรของทางใต้นะครับ ก็ สูตรนี้นะครับ ทดสอบและก็ทดลองมาแล้วว่าได้ผลแล้วก็มีปริมาณการติดที่สูง การตายที่น้อยนะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์เยอะนะครับ โอเค ทีนี้ผม ขอลงรายละเอียดเรื่องการปลูกนะครับ แล้วก็วิธีการปลูกเนี่ยจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปแยกย่อยไปนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะขอคุยกับคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ วิธีการปลูกนะครับ ปกติเนี่ยเราจะทำเนินหรือว่ายกล่องนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราปลูกนะครับ เราจะไม่ขุดลงไปนะครับ พอเราทำเนินหรือว่าเราทำยกล่องหรือว่ายกโคกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้นะครับ เวลาเราปลูกเนี่ยให้เราเอาถุงของต้นทุเรียนนะครับ มาตั้งอยู่บนเนินเลยนะครับ แล้วก็ให้หาดินหรือว่าเอาดินที่ดีที่เราผสมไว้ หรือว่าดินที่อยู่รอบข้างที่เป็นดินที่ดีนะครับ เอามาถมคลุมนะครับ เพื่อ ไม่ให้ตัวต้นเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มันจะเป็นโคกแบบนี้นะครับ เหมือนที่ผมนั่งอยู่นี้นะครับ มันก็คือเป็นโคกของทุเรียนนะครับ มันก็จะเป็นโคกแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราขุดลงไปเนี่ย ขุดลงไปตรงกลางปุ๊บ ดินตรงกลางก็จะร่วนกว่าดินด้านข้างทีนี้พอเวลาเราเอาต้นลงไปปลูก มันอยู่บนโคกจริงนะครับ แต่ว่าต้นมันอยู่ในหลุมอย่างนี้ มันจะเป็นโคกแบบนี้ แล้วก็ต้นอยู่ในหลุมใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราเอาต้นลงไปปลูก เอาดินกลบปุ๊บ เวลาเรารดน้ำเนี่ยครับ น้ำมันจะลงไปอยู่ตรงดินที่เราขุดใหม่เนี่ยครับ แล้วก็ขังอยู่บริเวณโคนหรือว่าบริเวณรากของต้นทุเรียนนะครับ ทำให้รากของต้นทุเรียนเนี่ยไม่เดิน แล้วก็ทำให้ ต้นเนี่ยหยุดอยู่กับที่ชะงักแกะแกนนะครับ เพราะว่ารากไม่สามารถเดินออกต่อไปได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีออกซิเจนให้หายใจ เพราะว่าเกิดจากน้ำมันท่วมอยู่ที่ด้านล่าง แต่เรามันมองไม่เห็นเนื่องจากเรา อ่าไม่ได้รู้ว่าใต้ดินเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค ทีนี้วิธีการปลูกที่สวนบนควนเนี่ยได้ทดสอบแล้วก็ทำมาแล้วนะครับ จากคำบอกเล่าของผู้ที่มีประสบการณ์มานะครับ ก็คือพอเรายกโคกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรายกโคกให้ปลายค่อนข้างจะแหลมสักหน่อย เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยดินก็จะยุบลงนะครับ โคกเราก็จะ ต่ำลงนะครับ แล้วก็ความกว้างไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับ มันจะทำให้การบริหารจัดการหรือว่าการตัดหญ้าเราเนี่ย ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ วิธีการปลูกก็คือเมื่อโคกเราเป็นโคกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเนี่ย หาดินที่จะมา ถมเนี่ยโดยกวาด ดินที่อยู่บริเวณเนี่ย มาก็ได้ หรือไม่ก็หาดินที่เราผสมใหม่เป็นดินดีที่เราผสมใหม่เหมาะสำหรับการปลูกทุเรียนก็ได้เสร็จแล้ว พอโคกเราอยู่แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราตัดถุงตัดรากตัด แต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราตั้งถุงอยู่บนโคกเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เอาดินที่เรากวาดไว้หรือว่าดินที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาถมให้สูงขึ้นเท่ากับปากถุงนะครับ เท่ากับปากถุงนะครับ ไม่ถมเลยปากถุงขึ้นไปเยอะนะครับ ก็วิธีการปลูกก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมทีนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาบ้างนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนนะครับที่มี เงินทุนเยอะ ผมก็จะแนะนำให้ ถ้าเขาต้นเขาแคระแกร็นแล้วเราดูแล้วเรารู้แล้ว วางอยู่สามเดือนสี่เดือนไม่มียอดเดินไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมแนะนำว่าถ้ามีทุนเยอะให้จัดการโละทิ้งเลยนะครับ ก็คือทำการขุดต้นนั้นออกเสร็จแล้วก็เตรียมดินแล้วจัดการปลูกใหม่เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ทุนไม่เยอะนะครับ ซึ่ง ไม่สามารถที่จะซื้อต้นทุเรียนมาซ่อมได้หลายๆต้นอย่างนี้ หรือว่าซื้อมา ลงใหม่ได้เนี่ยครับ ก็คือวิธีการก็คือให้หาสาเหตุให้เจอก่อนว่า ต้นทุเรียนที่เราปลูกเนี่ย แล้วมันมีปัญหาแคระแกร็นเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร น้ำน้อยเกิน น้ำเยอะเกิน เกิดจากวิธีการปลูก เกิดจากการเตรียมต้นไม่ดี หรือว่า ดินไม่ดีหรืออะไรสักอย่างเราก็ต้องหาให้เจอก่อน ถ้าสมมุติว่าเหมือนของสวนบนควนนะครับ ที่เจออาการที่เจอเยอะที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันที่ดินเนี่ยเป็นดินเหนียวลูกรังนะครับ ซึ่งดินเหนียวลูกรังเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษคืออุ้มน้ำหรือว่าเก็บน้ำได้ดีนะครับ ทีนี้พอเรายกโคกเสร็จแล้วเนี่ย เราทำการปลูกเลย ซึ่งปลูกตรงบนยอดเนี่ยครับ แล้วเวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำมันจะขังอยู่แต่เฉพาะตรงยอดของโคกทุเรียนตรงนั้นนะครับ ก็คือมันจะทำให้ ที่ของสวนบนควนเนี่ยมีปัญหาเรื่องแคระแกร็น รากไม่เดินเนี่ยอยู่บ้างพอสมควรนะครับ ถ้า สมมุติว่า เกิดอาการแบบนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยได้ทำการขุดหรือว่าถอนขึ้นมาดูนะครับ โคนของต้นทุเรียนนะครับ จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ กลิ่นเหม็นก็คือกลิ่นเหมือน หญ้าหรือว่า กิ่งไม้อะไรเงี้ย ทับถมอยู่ในดินที่มีน้ำนะครับ กลิ่นก็จะแบบ กลิ่นแบบนั้นนะครับ ผมก็ ไม่สามารถอธิบายได้ว่า คือ กลิ่นมันกลิ่นเหม็นนะครับ ไม่ใช่กลิ่นดินปกติ เอ่อนั่นก็คืออาการของน้ำเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็อาการของน้ำน้อยเกินไปเนี่ย เราจะสังเกตได้จากยอดนะครับ ยอด ยอดของต้นทุเรียนเนี่ย พอขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะงอหงิกแล้วมันจะไม่บาน ยอดจะหงิกงอ แล้วก็ไม่บาน แล้วใบจะมีลักษณะ เหี่ยวนะครับ แบบนี้นะครับก็จะช้าเหมือนกันนะครับ ถ้ามีทุนผมก็จะแนะนำให้ปลูกใหม่เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดจากต้นพันธุ์นะครับ ถ้าเกิดจากต้นพันธุ์นี้เราจะดู รู้ยากสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าตอนแรกเราเลือกต้นพันธุ์มาดีเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาคือต้นพันธุ์บางต้นเท่านั้นนะครับ ทีนี้วิธีการปลูกนะครับ ก็ ถ้าเป็นเพราะวิธีการปลูกนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ว่าสำคัญเหมือนกันครับ ก็คือผมเคยเจอนะครับ อ่า เขาจะถมดิน เวลาปลูกเนี่ยที่โคนต้นหนาเกินไปนะครับ ซึ่งทำให้ทุเรียนเนี่ยรากเขาไม่สามารถรับออกซิเจนได้นะครับ พอถมหนาเกินไป ทีนี้มันจะทำให้เหมือนเขาหายใจไม่ออกครับ ก็คือใบจะออกไปทางเหลือง แล้วก็ อ่าบางทียอดเดินนะครับ มียอดเดินบ้าง แต่ว่ามันใบมันจะออกไปทางเหลืองมากกว่า บางทีนะครับก็จะ มีออกยอดอ่อนมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ก็ใบยังติดทางเหลืองอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราถมหนาเกินไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับนี่นะครับ ทีนี้พอเรารู้สาเหตุแล้วนะครับ ก็มาถึงวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับสวนบนควนนะครับ วิธีการแก้ปัญหาที่ผมเคยเจอก็คือ ถ้าสมมุติว่าต้นไหนที่อยู่บนดินเหนียวลูกรังนะครับ ที่ว่าน้ำไม่สามารถระบายได้ดีเนี่ย อันนี้นะครับก็จะใช้วิธีคือ มาปิดวาล์วน้ำที่ต้นนะครับ เพื่อ ให้ต้นอื่นเนี่ยได้น้ำปกติ แต่ว่าต้นของเราที่ว่าน้ำขังเนี่ยก็งดให้น้ำ อาจจะเว้นวันหนึ่งหรือว่าเว้นสองวันให้ทีนึงนะครับ เพื่อให้ อ่าน้ำที่โคนต้นเนี่ยมันดูดน้ำที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาใช้ได้ แล้วก็น้ำที่โคนต้นเนี่ยก็จะได้ไม่ขังนะครับ แล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องรอเวลาให้รากเขาเดินนะครับ พอรากต้นทุเรียนเดินเนี่ยเสร็จแล้วเราจะมีวิธีการสังเกตคือเขาจะเริ่มแตกยอดใหม่นะครับ จะมียอดใหม่ จะมีกิ่งตุ่มตาเล็กๆออกมาตามระหว่างต้นนะครับ อันนี้ครับก็คือ รากเขาเดินแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใช้วิธีการทำสาวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาคลิปการทำสาวนะครับ สั้นๆมาแปะให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ แล้วก็พอเราทำสาวเสร็จแล้วเราก็จะได้ต้นใหม่ที่สวยงามนะครับ แต่ว่าถามว่าจำเป็นต้องทำสาวไหมก็ไม่จำเป็นนะครับ ถ้า กิ่งของต้นนะครับยังอยู่สวยงามหรือว่าต้นยังไม่สูงมากเกินไป แล้วก็กิ่งมันไม่ล้นจากโคนต้นมากเกินไป เราก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ โอเคนะครับผมวิธีแก้ปัญหานะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือถ้าเรารู้ปัญหา ของต้นแล้วว่าเป็นเพราะว่าขาดน้ำ อันนี้นะครับเราก็สามารถลดน้ำเพิ่มให้เขาได้นะครับ ถ้าสมมุติว่า เรารู้ปัญหาว่า ต้นของเรานะครับ เกิดจาก วิธีการปลูกหรือขั้นตอนการปลูกที่ไม่ถูกต้องนะครับ เช่นถ้าเป็นทุเรียนที่เพิ่งปลูกลงไปสัก สองถึงสาม เดือนนะครับ แล้วต้นเนี่ย ยังไม่ตายนะครับ ก็ เราสามารถขุดขึ้นมาได้นะครับ ขุดเสร็จแล้วก็รองดินที่หลุมที่เราขุดขึ้นมาแล้วเอาเอา ก้อนที่เราขุดขึ้นมากับต้นทุเรียนเนี่ยตั้งด้านบนแทนนะครับ เพื่อไม่ให้ราก ขังอยู่หรือว่าไม่ให้รากโดนถมเยอะนะครับ เราสามารถขุดได้นะครับ คือถ้าถ้าเราถมเยอะเกินถมดินหน้าถุงหน้าดิน จากดินถุงเดิมสูงเกินไปเนี่ย ก็ให้เรา ขูดดินที่อยู่ที่ผิวหน้าออกนะครับ เกลี่ยออกเพื่อให้มันบาง เพื่อให้เห็นดินที่เขาชำถุงไว้เนี่ย คือเราเกลี่ยออกให้พอให้พอที่เราจะสามารถเห็นดินที่อยู่ปากถุงได้นะครับ ทุเรียนก็จะสามารถ หายใจได้นะครับ ทีนี้ เขาก็จะสามารถผลิตผลิตสร้างรากใหม่ขึ้นมาแล้วต้นก็สามารถเติบโตได้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นความรู้นะครับ เดี๋ยว รายละเอียดของแต่ละหัวข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแยกไปเป็นคลิปๆไปนะครับ ตามหลังนะครับ เพื่อ อ่าเพราะว่ารายละเอียดของแต่ละอย่างมันจะต้องมานั่งคุยกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วหาสาเหตุให้เจอก่อน ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราทำแล้วมันไม่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ทุเรียนเราก็จะไม่สามารถที่จะดีขึ้นได้นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยให้สำหรับคนที่ปลูกทุเรียนนะครับ เจอปัญหาทุเรียนแคระแกร็นนะครับ ไม่ยอมโตนะครับ ให้เราสามารถ นำไปแก้ปัญหาได้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ช่องสวนบนควนไว้ด้วยนะครับ ยังมีสาระดีๆที่รอจะแบ่งปันเพื่อนๆอยู่นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ